ชมฮะไหนๆขโมยขโจรขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งเถอะไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ทอง100ใช่ไหม
ค่ะ
น้ำหนัก100 บาทไม่ใช่มูลค่านะฮะ
ค่ะ
ชิงเงิน500,000ที่จังหวัดลำปางไม่เอ่ยชื่อนะครับเด็กชายวัย14 ปีถูกจับกุมนะครับ ตำรวจตามไปจับกุมได้ในบ้านเนี่ยน้องไบรท์ฮะชาวบ้านช่วยกันปิดประตูขังไว้ในบ้าน คือกำลังเข้าไปขโมยเงิน รู้ไหมครับบทสุดท้ายเนี่ยไปขโมยอะไรฮะ เป็นถุงเงินถุงหนึ่งใส่เหรียญบาทเอาไว้รวมทั้งหมดไม่ถึง50 บาท สอบสวนเด็กคนนี้อายุ14บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพบว่าบ้านหลังนี้เปิดประตูบ้านหน้าบ้านทิ้งไว้ จอดมอเตอร์ไซค์เดินเข้ามาไม่เห็นใครตั้งใจขโมยถุงเงินเหรียญบาท ซึ่งมีเงินไม่ถึง50 บาท
ถามว่าเงินที่ได้เอาไปไหน เขาบอกว่าเขาจะเอาไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์ คือเขาติดเกมฟุตบอล เกมฟีฟ่า เกมออนไลน์ ติดอย่างหนัก
ส่วนบันทึกกรรมครับท่านผู้ชมครับ